คลิปสั้นเพลินๆกับเอิร์นเอิร์นมาแล้วค่ะ วันนี้เอิญจะมาเล่าเรื่องจริงให้ฟัง เรื่องนี้เกิดขึ้นจริง เห็นกับตาได้ยินกับหู สัมผัสได้ด้วยใจ ไม่มีเติมแต่ง อยู่แถวแถวพระนครศรีอยุธยา ไม่ไกลจากกรุงเทพมหานครหรอกค่ะ เป็นเรื่องราวที่ผูกพันกับความทรงจำของคนรอบตัวเอิร์นเอิร์นเองค่ะ เชื่อว่า พอเพื่อนๆฟังจบ ต้องได้ข้อคิดดีๆติดตัวกลับไปแน่นอน ย้อนกลับไปเมื่อหลายปีก่อนที่ริมแม่น้ำสายเก่า มีเรือนไทยอยู่หลังหนึ่ง ตั้งอยู่ใต้ร่มไม้ใหญ่ เรือนไทยหลังนี้เหมือนหัวใจของบ้านเลย มีทั้งปู่ย่าตายายลูกหลาน อยู่รวมกัน รักกัน อบอุ่น เด็กๆวิ่งเล่นใต้ถุนบ้าน เสียงหัวเราะดังไปทั่ว ย่าหุงข้าว กลิ่นข้าวสวยหอมโชยไปทั้งเรือน ที่กลางเรือนมีพระพุทธรูปอยู่องค์หนึ่ง เก่าแก่ เป็นมรดกตกทอดจากบรรพบุรุษ ตั้งอยู่นิ่งๆบนแท่นไม้เก่าๆ ไม่ใช่แค่เอาไว้บูชาขำๆนะ แต่เป็นเหมือนศูนย์กลางของบ้าน ใครทุกข์ใจสุขใจ มากราบพระองค์นี้ เหมือนกราบพ่อกราบแม่ ทุกเช้าเย็น จะได้ยินเสียงสวดมนต์เบาๆลอยขึ้นฟ้า เหมือนสายใยที่ผูกคนในเรือน ให้รักกันแน่นแฟ้น แต่กาลเวลา มันไม่เคยปราณีใคร ผู้เฒ่าผู้แก่ ค่อยๆล้มหายตายจากไปทีละคน เด็กๆที่เคยหัวเราะวิ่งเล่น ก็โตกันไปคนละทิศละทาง กลิ่นข้าวสวยหุงใหม่ๆ กลิ่นแกงส้ม ไข่เจียวหอมๆ น้ำพริกถ้วยเล็กๆ กลายเป็นแค่ความทรงจำ เสียงช้อนเคาะถ้วย เสียงย่าตะโกนเรียกกินข้าว วันนี้เงียบกริบ เรือนไทยหลังเดิม เงียบเหงา เสาไม้เก่าๆ ดังเอียดอาร์ตตามแรงลม พระพุทธรูปก็ยังตั้งอยู่เหมือนเดิมนั่นแหละ แต่ธูปเทียนที่เคยกรุ่นหายหมด พอคนเก่าๆล้มหาย ความรัก ความสามัคคีในบ้าน ก็เริ่มหายตามไป ลูกหลาน บางคนก็ตีตัวออกห่าง จากเคยช่วยกันทำมาหากิน กลายเป็นต่างคนต่างอยู่ พระที่เคยเป็นศูนย์รวมใจ ก็ถูกละเลย ไม่มีใครขึ้นไปกราบ ไม่มีใครดูแล พอศรัทธาในใจคนมันหาย เงากรรมมันก็ตามมา เริ่มมีคนเจ็บคนป่วย บางคนล้มป่วยอยู่ได้ไม่กี่วัน ก็ตาย บางคนตายแบบกระทันหัน ไม่มีแม้แต่โอกาสลา การสูญเสียมันค่อยๆคืบคลานเข้ามา เหมือนหมอกบางๆ ที่ค่อยๆคุมเรือนไทยทั้งหลัง คนที่เหลืออยู่ก็โรยราไปตามวัย แต่ยังหอบเอาศรัทธาเก่าๆไว้บนบ่าที่สั่นคลอน องค์พระก็ยังนิ่ง ยังคงเมตตา เฝ้ามองดูความเปลี่ยนแปลง ไม่ได้โกรธ ไม่ได้โทษใคร เมื่อไม่มีคนกราบ ไม่มีคนดูแล เรือนไทยที่เคยเต็มไปด้วยชีวิต วันนี้เหลือแต่ความเงียบ เหลือแต่ความว่างเปล่า ถ้าเพื่อนๆฟังถึงตรงนี้ อยากจะฝากไว้นะ ใครมีพระพุทธรูปอยู่ในบ้าน อย่าปล่อยให้เป็นแค่ของตกแต่ง หมั่นกราบ หมั่นไหว้ บูชาด้วยใจที่ศรัทธา และกตัญญูจริงๆ เพราะพระพุทธรูปเหมือนพ่อแม่ทางใจของเรา ท่านเฝ้ามองเราตลอด ไม่พูดไม่บ่น แค่รอให้เรากลับมากราบท่านด้วยใจจริงๆเท่านั้น เมื่อเราดูแลพระด้วยใจศรัทธา พระท่านก็จะดูแลชีวิตเราด้วยเมตตาไม่เคยหมด ท้ายนี้ ขออัญเชิญบารมีพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่เคยคุ้มครองคนในเรือนไทย รุ่นแล้วรุ่นเล่า ช่วยคุ้มครองเพื่อนๆที่ตั้งใจฟังเรื่องนี้ ให้มีความสุข ความเจริญ มีสติมีปัญญามีพลังใจ ก้าวผ่านเรื่องราวชีวิตไปได้ด้วยดีนะคะ สาธุ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ